สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเตโช ส.เดชะพันธ์ครับ
โดเดโชเตหรือเด
เตครับ
ตอเต่านะ เตโชสอเดชพันธ์ หรือว่าที่พี่ๆในค่ายเขาเรียกไอ้ตี ใช่ไหม
ใช่
ตีน้อยเหรอ เราชื่อเล่นชื่อตีใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้คนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นแชมป์มาหลายเส้นละเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้าง
แชมป์มวยสยามภาคกลางยี่สิบห้าโล
อ่าแล้วก็
แล้วก็แชมป์เวทีมวยเทพประสิทธิ์
รุ่น
ยี่สิบเจ็ดกิโล
ยี่สิบเจ็ดกิโล สองเส้นตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นทั้งแชมป์รุ่นยี่สิบห้ารุ่นยี่สิบเจ็ดรุ่นยี่สิบห้าวันนั้นรู้สึกว่าจะชนะแบบ ยอดเพชรโทเลย
อ่า
ยอดเพชรเทยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนใช่ไหมครับ วันนั้นต่อยที่ไหน
ต่อยที่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
โอ้วันนั้นต่อยต่อยเพชรบูรณ์แบบมันต่อยกันมันมาก
ครับ
จำได้ไหมว่าชนะยังไง
จำได้ว่าก็ ออกอาวุธขยัน
แลกแข้ง อืมแล้วก็รุ่นยี่สิบเจ็ดโลนี่ชนะใครได้แชมป์
ยอดเพชรดำ
ยอดเพชรดำสิทธิ์ค่ายอะไร
ค่าย
จำไม่ได้
เก้ากอระยอง
อ๋อเก้ากอระยองโอ้วันนั้นเดิมพันด้วย
อืม
แสนสี่ใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อเตโชเนี่ยต่อยมาประมาณกี่ไฟต์ละ
สี่สิบเจ็ดครับ
นับด้วยสี่สิบเจ็ดไฟต์
ครับ
อืมโอ้ยังไม่ยังไม่ห้าสิบเลยเนาะก็ยังยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้สิบสามแล้ว
สิบสามห้า สี่สิบเจ็ดไฟต์โอ้กว่าจะโตก็คงเป็นร้อยแล้วแหละ ใช่ไหมครับก็ถือว่าเยอะในระดับที่เราเป็นเด็ก จริงๆเรามาอยู่สอเดชพันธ์ก็ตั้งเด็กๆเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
ตอนนี้ปมหนึ่งละ
ครับ
อนุบาลนี่กี่ขวบอะ
เจ็ดปะหกปะ
ห้าหกขวบ
ห้าหกขวบ
โอ้มาอยู่กับพี่เชษฐ์นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่มาหกเจ็ดปีได้
ไล่ก็ไม่ไปใช่ไหม
เจ็ดปี ไล่ก็ไม่ไป <laughs> มันเป็นเด็กที่ค่ายเลย นะครับเราเป็นมวยสไตล์ไหนเนี่ย
ฝีมือครับ
ฝีมือ ต่อยดีน้ำหนักที่เก่งที่สุดรุ่นกิโลครับ
ประมาณยี่สิบหก
ยี่สิบหก เป็นยี่สิบห้าทำได้ไหม
มาทำได้
ยี่สิบเจ็ดเยอะไป
ก็
พอดี
แต่ก็ต้องต่อยไปปล่อยกิโลเนี่ย
ต่อยได้ ยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อ รุ่นเนี้ยเราคิดว่าใครเก่งที่สุดเท่าที่เคยชกมา
รุ่นยี่สิบเจ็ดครับ
ครับ
น่าจะ
มีใครเก่งที่สุดประมาณเนี้ยยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดเนี่ยรุ่นเนี้ย
น่าจะโจโจ้ครับ
โจโจ้เก่งสุดเคยต่อยโจโจ้ด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ แพ้คะแนน
แพ้โจโจ้ชนะยอดเพชรโท ใช่ไหมแล้วมีใครอีกที่เก่งๆ
จริงๆก็ น่าจะเฮงเฮงครับ
เฮงๆก็เก่งแต่เราก็ชนะเข้ามาได้ ใช่ไหมครับแล้วก็มีรายการละ วันไหนนะครับ
มีแล้ว วันที่สิบแปดครับ
สิบแปดมกราที่
ที่ชลบุรีพัทยา
ชลบุรีเจอใครนะ
เจอกับเพชรน้องเสือครับ
เพชรหนองเสือ เราเคยเห็นเขาต่อยไหม
เคยต่อยกันแล้ว
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนอ๋อเขาขอแก้มือ
ครับ
ใช่ไหมครับเคยเดิมพันเยอะๆไหม เยอะสุดเท่าไหร่
แสนสี่ครับ
แสนสี่ไปไหน
ไปที่แล้วใช่ไหม
ครั้งที่แล้วแล้วก็เคยต่อยเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ชนะไหม
ชนะ
โอ้นี่แสดงว่าจอมเดิมพันนี่โอ้ถ้าเดิมพันจะโชคดีเป็นพิเศษปะ
ครับ
แล้วถ้าไม่เดิมพันน่ะ
ก็โชคดีเหมือนกัน
<laughs> นึกว่าถ้าไม่เดิมพันก็แล้วแต่เลยอะไรงี้อ๋อก็เต็มที่ทุกไฟท์
ครับ
ใช่ไหมครับเรามีนักมวยในดวงใจไหม
มี
ใครห้ามห้ามบอกเจ้าเสือใหญ่
เปี้ยงลี
ใครนะอองลีอ๋อนึกว่าเจ้าเสือใหญ่จริงๆเขาเราเป็นน้องเจ้าเสือใหญ่เหรอหรืออะไร
ใช่เป็น
น้องหรือหลาน
หลานครับ
อ๋อไม่ได้เป็นน้องนะ เออเออเออ
เองเอง
นักมวยในดวงใจคืออองลี
เวลาเองซ้อมเนี่ยเองไม่ค่อยเห็นเองซ้อมไม่ใช่ เหยาะแยะเหยาะแยะมี
เขาบอกว่าเตโชขี้เกียจซ้อมจริงไหม
เออ
ไม่
น่ะ
เห็นไหม
เจ้าเสือใหญ่ก็บอกขี้เกียจซ้อมนี่เราขี้เกียจจริงเหรอ
เจ้าสายใหญ่บอกปิ้นบอกว่าอย่าซ้อม
เขาบอกว่าเตโชซ้อมน้อยต่อยดีจริงไหม
ก็อาจจะจริงครับ
อ้าว
จริง
เหรอ เราเคยซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนักแล้วต่อยยังไง
ต่อยดีครับ
ต่อยดีเหมือนกันอ๋อแต่ว่าไม่ได้เป็นคนขี้เกียจซ้อมเนาะ
ไม่ขี้เกียจ
เออเขาเออเนี่ยไอ ไอ ดาวดาวเด่นใช่ไหม
ใช่
มันบอกว่าเราเหมือนกระเทยตอนซ้อมอ่ะจริงไหม ไม่จริงเนาะอ๋อ
ไม่ครับ
แล้วเวลาไปต่อยทำไมเ
มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
วลาเวลาซ้อมไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดุดันอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปต่อยทำไมแบบชนะบ่อยเพราะอะไรเวลาไปต่อยเองนึกจินตนาการภาพ การการชกของใครเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่ครับต่อย คิดเอง
คิดเองนะ ไม่ได้จินตนาการว่าชกเหมือนแสนชัยชกเหมือนอองลีชกเหมือนเจ้าเสือใหญ่ไม่ไม่มีไหม
ไม่
ไม่มี
อืมค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
คิดเอาเอง
สามพันครับ
สามพันสูงสุดละเคยได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง อืมก็
ไฟท์ไหนหมื่นหนึ่ง
ล่าสุดเนี่ย
จริงเหรอที่ชกล่าสุดใช่ไหม
อ๋อก็เดิมพันเยอะก็เลยได้อัดฉีดเยอะ ใช่ไหมครับอ่ะก็คือเตโชเนี่ย อนาคตอยากจะเป็นอะไร
อยากเป็นแชมป์ช่องเจ็ด
อยากเป็นแชมป์ช่องเจ็ด
แชมป์ช่องเจ็ด
อยากเป็นอะไรอีก ยอดมวย
ครับ
แชมป์ลุมพินี ชอบอองลีแล้วมีใครอีกไหมที่ชอบ
ชอบแสงมณี
แสงมณี
แสงมณีแล้วมีใครอีกไหม
ไม่
ไม่มีชอบแค่นี้พอ
ครับ
อ่าลูกพี่ดูไหมหัวหน้าค่ายดูไหม
ก็ดุบ้าง
เคยโดนด่าไหม
เคยครับ
เรื่อง
เรื่องการซ้อม
ขี้เกียจ <laughs> อ่ะก็ถือว่าอายุยังน้อยนะสิบสามเองยังมีเวลาที่จะพัฒนาอีกเยอะก็สร้างกระดูกไปอีกเรื่อยๆนี่กว่าจะโตนี่ก็เป็นร้อยสองร้อยไฟแล้วมั้งเนี่ย นี่แค่ยี่สิบเจ็ดโลนี่ก็ ครึ่งร้อยละ
แต่ว่าใกล้ๆนี่จะมีรายการก่อนวันที่
สิบแปดครับ
สิบแปดนะโอเคสิบแปดมกราคม
อ่ะขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับเตโชครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันที่สิบแปดผมทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า โอเคครับ
เคยชนะมานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับ